คนน่ะ เวลารุกั้วะ เวลาสุญูดเนี่ย มันไม่สมบูรณ์ก็จริง ละหมาดไม่ได้เสีย แต่หนึ่ง กฎเกณฑ์การรุกั้วะสุญูด อัลลอฮ์ไม่รับ สอง เมื่อรุกั้วะและสุญูดใช้ไม่ได้ มันเป็นท่าบังคับของการละหมาดที่แน่นอนและเน้นที่สุด สองท่าเนี่ย ถ้าท่านจะไม่แคร์อะไรในละหมาดเลย ขอร้องนะ สองท่านี้เอาให้แม่นหน่อย ถ้าคิดจะไม่แคร์อะไรเลยอะ เอาสองท่านี้ให้แม่น รุกั้วะและสุญูด เพราะมันคือท่าหลักของการละหมาดเลย ท่านก้มลงรุกั้วะ ท่านใกล้ชิดอัลลอฮ์มาครึ่งทาง ท่านก้มลงไปสุญูดหน้าผากแตะพื้น ท่านอยู่กับพระองค์ จะขออะไรตรงนั้นขอเลย บรรดานักวิชาการก็เลยแนะนำเราบอกว่าตอนรุกั้วะเนี่ยขอนานๆ แต่ถ้าขี้เกียจขอ อัลลอฮ์เหมือนเดิม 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 เหมือนเมื่อวานแหละ ขอต้นเดิม ถ้าต้นเก่าก็ไม่เป็นไร อัลลอฮ์ทรงรู้ เพราะรุกั้วะขอ สุญูดขอ ทำไม ใกล้อัลลอฮ์ แต่ที่ไหนได้ ไอ้ตะวะนี่ละหมาดตรงไหนไม่พลาด ดันมาพลาดของหลัก ท่าหลัก ไม่เลวได้ยังไงล่ะ ไปขโมย ทำไมถึงเรียกหัวขโมย เพราะท่าทางที่เขาทำเนี่ยเป็นแบบการลักลอบ ลักลอบยังไงล่ะ เพราะท่ารุกั้วะกับสุญูดมันมีสองท่า เอาท่าสุญูดก่อน เพราะมันสั้นกว่า สุญูดเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อยของการสุญูด Aqallus sujud, sekurang-kurang sujudnya อย่างน้อยของการสุญูดของคนละหมาด yang sembahyang คนละหมาด อย่างน้อยคืออะไร ให้หน้าผากเนี่ยแตะพื้นส่วนหนึ่ง Suku daripada dahinya, juz'un min jabhatihi ส่วนหนึ่งของหน้าผากไปแตะพื้น ละหมาดใช้ได้แล้ว สมมุติว่าหน้าผากท่านตรงเนี้ย สมมุติเฉยๆ นะ ผมโพกสารบัญแปะหน้าผาก สมมุติ เนี่ย ผมโพกอย่างเงี้ย ทุกคนก็ถามผมว่า อาจารย์ ถามอะไรหน่อยเด็ก โพกสารบัญอย่างนี้สุญูดยังไง ก็จะได้ตอบ อย่าสงสัย เพราะถ้าสงสัย ดูอาจารย์ที่โพกสารบัญอย่างเงี้ย กูว่าสุญูดไม่ซอ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นอะไร กีบะห์ นินทา ถ้าสงสัยถามเลย อาจารย์ทำไมโพกสารบัญอย่างเงี้ย แล้วจะสุญูดละหมาดยังไง จะได้บอก อ๋อ ตอนละหมาดฉันเสยมันขึ้น หรือบางทีฉันอาจจะตะแคงมันข้าง ให้โดนครึ่งเดียว เพราะหน้าผากเรามันมีหลายทรง มันเลียนแบบกันไม่ได้ คนบางคนหน้าผากทู่ คนบางคนหน้าผากเหยิน เขาเรียกหน้าผากแหลม คนบางคนหน้าผากแบน คนบางคนหน้าผากยาว คนบางคนหน้าผากใหญ่ เราต้องรู้ของเรา ไม่ใช่ไปดูของเขา ดูหน้าผากเรา อย่าไปดูหน้าผากชาวบ้านเขา เวลาสุญูดเนี่ย เขาบอกว่าให้ส่วนหนึ่ง suku คือ juz'un daripada dahinya min jabhati นี่ทั้งมลายูทั้งอาหรับเลย ฟิกฮ์มันเหมือนกันหมด ส่วนหนึ่งของหน้าผากนี่ไปโดนพื้น จมูกเป็นแค่สุนัต มัซฮับเราอะ ถ้าเรียนฟิกห์หลายมัซฮับ ถ้ามัซฮับชาฟีอี สุนัตจมูกไม่โดนก็ไม่เป็นไร มัซฮับมาลิกีเหมือนกัน แต่ของอะห์มัดบินฮัมบัลกับมัซฮับฮานาฟี วาญิบจมูกต้องโดนพื้น ถ้าจมูกไม่โดนพื้นไม่ซอสุญูด เนี่ยถึงได้ว่ายุ่งอะ อย่าไปเรียนเลยสี่มัซฮับอะ ถ้าจะให้แปลกันแต่ละเรื่องมันยาว มันเยอะ มันไม่เหมือน เพราะฉะนั้นเวลาหน้าผากครึ่งหนึ่งไปโดนพื้น อีกครึ่งไม่โดน ผมพาดมา ทรงเกาหลีสมมุติ มานี่เลยแปะลูกตา อย่างกับโจรสลัดเลย พอท่านสุญูดไปไม่ต้องแหวกนะ ถ้ามั่นใจว่าฟากนี้โดนพื้น ซอสุญูดแล้ว แค่นั้นแหละ อย่างน้อยของการสุญูด เรื่องอื่นไม่คุย แต่อย่างมากอย่างสมบูรณ์ของการสุญูด นบีพูดไว้ระบุในหะดีษ เจ็ดอวัยวะแนบกับพื้นอย่างสแนบแน่นเลย ตะซับบุตก็คือตะตัฟ อะไรบ้างล่ะ หนึ่ง หน้าผาก สองก็คือสองอะไร สองฝ่ามือ Dua tapak tangannya. สามคืออะไร สองหัวเข่า dua lututnya. สองสอง สี่ ห้า และ หก เจ็ดคืออะไร Dua anak jari kakinya. สองนิ้วเท้า ที่ต้องยันพื้นเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ท้องนิ้ว Parut anak jari kaki. ท้องนิ้วเท้า อะไรคือท้องนิ้ว ท้องนิ้วเท้า ก็คือนิ้วเท้าที่ต้องยันพื้น นี่เรายังไม่ได้คุยเรื่องสุนัตอื่นๆ เลยนะ เอาเรื่องการท่าสุญูดแบบสมบูรณ์ก่อน แล้วก็เท้าที่ถูกยันพื้นเนี่ย เท้าที่ถูกยันพื้นเนี่ย ความห่างระหว่างกันแค่ไหน Sekadar sejengkal, qadra shibrin ประมาณ 1 คืบ ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันหมด เนี่ยคืบหนึ่งวัดยังไง ไอ้พวกเราเวลาบอกคืบหนึ่งล่อนิ้วกลางกับนิ้วนี่ นี่ ไม่ใช่นะครับ คืบหนึ่งที่อาหรับเขาพูดเนี่ย ตรงนี้ถึงตรงนี้ นิ้วนี่กับนิ้วก้อย แค่นั้นแหละ นี่ห่างกันประมาณนี้ ยันพื้น โอ้โห เวลาคุยเรื่องสุญูดสมบูรณ์มันจะเยอะเรื่อง แล้วเวลาวางมือวางแค่ไหน วางมือเนี่ยให้ขนานกับระหว่างหูกับหัวไหล่อยู่ระหว่างนั้น ที่บางตำราเขาพูดไว้เนี่ย ถึงได้ผมบอกว่า เวลาเรียนฟิกห์ท่านอย่าดูเล่มเดียว ไอ้คนเรียนเล่มเดียวอวดเลยดิ อวดแล้ว อาจารย์ดูหนังสือใหม่นะ ฉันจะไม่ดู ฉันจะถามมัน แล้วอาจารย์ดูเล่มไหนมา มัตละอิลบัดไร ผมเรียนจบมานานแล้ว ผมอ่านแล้ว อ้าว อ่านแล้วเหรอ กะจะมาโชว์สักหน่อย ว่าในอิลบัดไรมี ไม่ต้องโชว์ ถึงได้บอกว่าคนโบราณเขาสอนมวยมาแล้ว โต๊ะครูเก่าๆ อ่ะ เมื่อก่อนเขาก็ว่ากันอย่างนี้แหละ โต๊ะครูใหม่ๆ พวกนายร้อยใหม่นี่มันห้าวจะใช้ปืนเท่านั้นแหละ อ่านมัตละอิลบัดไรจบวันแรกจะเล่นโต๊ะครูซะแล้ว ห้าว เขาเรียกห้าว ตายไว พวกนี้ลองสังเกตดูดิ ไม่ใช่เขาไม่ดู ก็ดูแล้วว่าตำราบางเล่มเขาบอกว่า ให้วางสองฝ่ามือ حذاء منكبيه ขนานกับสองหัวไหล่ อ้าว เราสุญูดดู ขนานกับหัวไหล่ ทำไมเราไม่ถนัดเลย เอาใหม่ ไปเจอตำราอีกบางเล่ม ขนานกับสองหูของเขา حذاء أذنيه ขนานกับสองหู ตกลงไปขนานหู สว่าจะยาวไป ตกลงไปอ่านฟิกห์หลายๆ เล่ม ไปเจอแล้ว ที่เขาบอกว่าขนานกับหู ขนานกับสองหัวไหล่ เขารวมมิตรแล้ว ไปเจอแล้ว ไอ้ที่ตำรานั้นเขาพูดสั้น ตำรานี้พูดสั้น ไปเจออีกตำราหนึ่ง ให้วางมือ ปลายนิ้วมือ ครึ่งหนึ่งของเราขนานกับระหว่างหู อีกครึ่งฝ่ามือด้านหลังขนานกับสองหัวไหล่ ตกลงสองเล่มนั้นเขาไม่ได้พูดผิดหรอก เขาพูดสั้น เขาพูดสั้น คนฉลาดเลยอย่าสั้นตาม อย่าบ้าจี้อ่านหนังสือ พอบ้าจี้ปั๊บงงเลย อ่านเล่มนี้ ไอ้เล่มนู้น เดี๋ยวอาจารย์นี่โดนเล่นแล้ว ของกูเรียนมาให้ขนานกับสองไหล่ เจอล็อกช่องอย่างงงอะไร อย่างงงสลิ่ม เจอสลิ่มก็อย่างงงอะไร ทับทิมกรอบ พองง งงไปงงมาเจอลงแก้วเดียวกัน เขาเรียกว่าอะไร รวมมิตร คราวนี้เลิกงงแล้วดิ เลิกงง เขาเล่นหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรารู้ท่าสุญูดแล้วนะ สมบูรณ์นี่มันทำเยอะ กับเมื่อกี้บอกเล่นหน้าผากอย่างเดียว อย่างน้อยที่ใช้ได้ อันนี้อย่างสมบูรณ์ อย่างสวย รุกัวะก็เหมือนกัน อย่างน้อยของการรุกัวะก็คือการที่เรา tunduk kepalanya เราก้มลงไปเนี่ยแค่ไหน แค่ประมาณว่าถ้าเรายื่นมือเอื้อมไปจับหัวเข่าเราอะถึง ไม่เชื่อท่านลองก้มดู แล้วท่านก็ส่องกระจกดู เนี่ย ละหมาดต้องมีกระจก กระจกจ๋าบอกข้าเถิด ใครละหมาดแบบเลิศเลิศในปัตตภี นี่อยู่ส่องว่าสวยในปัตตภีอย่างเดียว ดูละหมาดลองดูในกระจกดิ เอา ฉันไม่ลุกหรอก ลุกไม่ได้ ทำท่าเฉยๆ นะ พอก้มลงไปปั๊บเนี่ย เราเอามือจับหัวเข่าถึงเนี่ย เอาแค่แตะหัวเข่าถึง นั่นอย่างน้อยของการรุกัวะ ซอฮ์แล้ว แต่ถ้าจะเอาอย่างสมบูรณ์ของการรุกัวะล่ะ ท่านไปดูเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ท้านะ เราเรียนเหมือนกันนะ เขาอาจจะเรียนมากกว่าเรา อาเลมกว่าเราด้วยซ้ำไป นี่เราสอนเด็กปอเนาะทุกวัน ก้มลงไปเนี่ย ศีรษะ ต้นคอ หลัง ก้น พุงง ก้น ระนาบเดียวกันเหมือนกับกระดานแผ่นเดียว กะลาวฮะเตน วาฮิดะเตน เหมือนแผ่นกระดานเดียวกันเลย ตรงนี้เลย ไม่ใช่โก่งหัวขึ้นเงยงี้เหมือนจะขึ้นรันเวย์เนี่ย หรือไม่ใช่ทิ่มลงเหมือนจะลงรันเวย์เนี่ย บางคนสุญูด รุกัวะอย่างงี้ มันไม่ได้เสียหรอก ไม่ได้เสียหรอก แต่ทำท่าไม่สมบูรณ์ คะแนนน้อย เนี่ย บางคนทิ่มลงงี้ รุกัวะ เคยเห็นไหมล่ะ บางคนเงยขึ้นงี้ แต่แค่ก้มว่าถ้าท่านเอามือจับหัวเข่าถึงเนี่ย ท่านรุกัวะซอฮ์ แต่ทีนี้เอาแบบสมบูรณ์ ท่านโก่งลงไปแบบกระดานแผ่นเดียวเลยนะ ตรงอย่างนี้เลยนะ หัว คอ หลัง บั้นท้าย ก้น ระนาบเดียวกัน ตั้งฉากเลย 90 องศา แล้วมือล่ะ มือเหยียดตรงไปกุมที่หัวเข่าแบบเหยียด เหยียดนิ้วแบบห่างๆ พอดีพอดี ให้ไปทางกิบลัต ไม่ใช่กุมอย่างนี้นะ ไม่ใช่กุมอย่างนี้นะ นั่นเขาเรียกขย้ำ คนนี้น่ากลัว ถ้าทำมืออย่างนี้อย่ากลับบ้าน โดน นี่เหยียดอย่างนี้ แล้วห่างเล็กน้อย กุมจับที่หัวเข่า แล้วก็มือเหยียดตรง แล้วก็เท้าขาเนี่ยเหยียดตรง แล้วก็ศีรษะของเราเนี่ยที่ว่าตรงอย่างเงี้ย หน้าของเราให้ขนานกับอะไร เมาดิอัสสุญูด ขนานกับสถานที่สุญูด ทำไมต้องละเอียดละออถึงขนาดนี้ เพราะนบีกำลังจะคุยเรื่องที่ผมยกเมื่อกี้ เรื่องมารยาทคนละหมาด ยะฮะสุดๆ เลยละหมาดแบบนี้ เพราะไม่ได้ฟีล ไม่ถูกสักอย่างหนึ่งเลย เวลาเขาพูดว่าทำอย่างน้อยของการรุกัวะหรือการสุญูดนะ ท่านจะต้องนิ่งด้วยนะ ไม่ใช่ลงแล้วขึ้นเลย ไม่ใช่ลงแล้วขึ้นเลย ต้องนิ่ง ไม่ว่าท่านจะเอาอย่างน้อย หรือจะเอาอย่างสมบูรณ์ ท่านก็ต้องนิ่ง แต่ไอ้คนนี้ไม่นิ่ง ท่านเคยเห็นคนไม่นิ่งไหมล่ะ เข้าบ้านท่าน ท่านจะคิดว่าเขาเป็นโจรป่ะ เช่น เขาเข้าประตูบ้านเข้าไป เขาย่อง แล้วมันทำเงี้ย อ้าว ท่านคิดว่าอุลามะไหมอย่างเงี้ย ท่าอย่างเงี้ย นี่อุลามะ เชื้อสายนบี มีเหรอทำอย่างงี้ นบีก็เลยบอกว่า أسوأ الناس ยะฮะสุดๆ คนละหมาดอย่างนี้ พอเวลาก้มลงรุกั้วะอย่างนี้เลย ขึ้นไปแล้ว แล้วขึ้นยังไม่ทันตรงนะ ลงอีกแล้ว พอลงยังไม่ทันแน่นเลยนะ ขึ้นอีกแล้ว ไอ้ข้างหลังก็เลยละเหี่ยใจเลย บัง พรุ่งนี้ของใครของมันเถอะ เราเดี่ยวกันเลยมาแข่งกันว่าใครจะเสร็จก่อน บังละหมาดหน้าประตู เดี๋ยวฉันละหมาดนี่ one by one เลย เดี่ยวๆ กันเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวรู้ เมียละหมาดทีหลังเสร็จก่อน ให้สลามข้างขวา ผัวมาข้างซ้ายพอดี จ๊ะเอ๋กันพอดี เพราะละหมาดไปด้วยกันไม่ได้ อีกคนหนึ่งใจร้อน ถึงได้บอกว่า นบีเลยบอกไงว่า ใครละหมาดแบบนี้ อย่าว่าแต่ไร้มารยาทเลยนะ อัลลอฮ์เกลียดนะ เรื่องอะไรอย่าไปทำอิบาดะห์ให้อัลลอฮ์เกลียด เรื่องอะไรไปทำอิบาดะห์ให้อัลลอฮ์เกลียด